สุกี้คือเสื้อเหลืองๆนะครับ แล้วก็ท่านเนเมียวนี่ฮะท่านเนเมียวยิ้มหน่อยท่านเนเมียว วันนี้ท่านเนเมียวจะพาออกไปรบ <coughs> เนเมียวจะพาไปรบตรงโน้นนะ ตอนนี้กำลังรอพลขับอยู่นะครับ
นี่ครับ ก็ผม
ก่อนหน้าฝั่งโน้นเลย เออ
น้ำหนักถึงจะเท่ากันอ่ะ แล้วหนูนั่งฝั่งนี้อ่ะ
มันจะเอียงฝั่งนู้น
มันจะคว่ำเหรอ
ต้องให้พี่เข้ามาก่อนใช่
เหรอ เฮ้ย
มันไม่คว่ำหรอก มันจะหนักเฉย
น้ำมันยิ่งลึกด้วยนะพี่บอม แล้วก็ โอ้โหย
ๆรดน้ำต้นไม้
ลุกขึ้นอ่ะ
มันไหล ไอ้เป็นนักรบอะไรวะ
แล้วก็ขี้กาก
ชิดไหน ก็มาอีกบ้างลูกเธอไม่อีกไหม ตอนเธอไม่อีกเออ <coughs> นี่เราสามคนเราเหมาเลยทั้งลำมีแม่ทัพอยู่สามนาย
เฮ้ยมันจะชน
ไม่ชนพี่เขาฝีมือดี <laughs> ตอนนี้พี่ก็จะสตาร์ทแล้วนะครับ ปึ๊บ นี่แน่ๆ สามคนนะครับสามคนสามคนจริงๆสามคน
คนเก่งคนจังเลยอ่ะ พ่อเอามันลงมาให้มันกินไป
<laughs>